หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร อีกหนึ่งคณาจารย์จอมขมังเวทที่จะกล่าวถึงไม่ได้ ท่านมีวิชาณลือชาของหลวงปู่สุข จะเท้าความวัยเด็กของหลวงพ่อสำเนียง ท่านเป็นบุตรชายของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ท่านได้รับการเลี้ยงดูโดยหลวงปู่สุข โดยท่านกำเนิดเมื่อปี 2460 ช่วงนั้นกรมหลวงมีธุระต้องรับราชการ จึงนำบุตรชายไปฝากกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตั้งแต่เยาว์วัยจนเป็นหนุ่ม ท่านได้ศึกษาสรรพวิชามากมาย ทั้งการแพทย์วิปัสสนาและอาคมต่างๆ หลวงปู่สุขได้ถ่ายทอดทุกสรรพสิ่งให้หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร อีกหนึ่งคณาจารย์ที่เข้มขลัง หลวงพ่อสำเนียงนั้น ในการปลุกเสกท่านจะอัญเชิญหลวงปู่สุขเข้ามาประทับกายเพื่อปลุกเสกร่วมด้วยในพระทุกรุ่นทุกแบบทุกพิมพ์ นี่ก็คือพระพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งปี 2520 เข้มขลังสวยงาม บล็อกพิมพ์ มีการขยื่นนิดหน่อย แต่ความคมชัดและตึงของผิว สวยงามมากครับ หลวงพ่อสำเนียงเป็นอีกหนึ่งคณาจารย์ที่หลวงปู่เดินหน เล่าว่าท่านได้รับการอัญเชิญ จากหลวงสมเด็จโต มาประทับร่างทรงได้ หลวงพ่อสำเนียง ท่านเกิดมาวัยเยาว์กับหลวงปู่สุข ท่านเลยมีการวิชารักษาโรคมากมาย จนผู้คนต่างแดนล้วนนับถือหลวงพ่อสำเนียง ท่านเป็นบุตรชายคนเดียวของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ดังนั้นท่านจึงมีเกียรติมีศักดิ์ศรีท่านเคยออกสงครามอินโดจีน แต่ท่านสัญญาว่าจะมาห่มในผ้าเหลืองตลอดชีวิต ด้วยพลังปฏิปทาและความเข้มขังของท่านตั้งแต่เยาว์วัย ท่านจึงช่วยรักษาผู้คนและสร้างโรงเรียนมากมาย เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร หนึ่งคณาจารย์ที่ผมอยากจะให้พี่ๆได้เก็บเพื่อนๆได้เรียนรู้ ไม่อยากให้ท่านจางหายไป ท่านมรณภาพเมื่อปี 2531 สุดยอดแห่งพุทธาคม แห่งเมืองนครปฐม วัดเวฬุวาราราม หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร